อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องติดตามกันต่อก็คือเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้กับบ้านเราเนี่ยนะครับ เพราะมีรายงานว่ากองทัพเมียนมาเปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่กลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐคะฉิ่นนะครับ คุณวินิษฐาซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนเลยนะครับ
มีรายงานว่าเป็นเหตุโจมตีกลางงานคอนเสิร์ตของกลุ่มนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ย50 คน แล้วก็บาดเจ็บอีกร่วม100 คนด้วยกัน รัฐบาลทหารเมียนมาในเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดค่ะ ภาพซากความเสียหายเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพัง เกิดขึ้นหลังจากเมื่อเวลาประมาณ 20:40 น.ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ กองทัพอากาศเมียนมาเปิดฉากโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิด 2 ลูกในรัฐคะฉิ่นทางตอนเหนือของประเทศ ทิ้งระเบิดลงไปกลางงานคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ 62 ปีการต่อสู้เพื่อเอกราชของกองกำลังปลดปล่อยรัฐคะฉิ่นหรือว่ากลุ่ม KIA นะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่ก็มีความขัดแย้งยืดเยื้อยาวนานมากับกองทัพเมียนมา เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 คนนะคะมีทั้งทหารพลเรือนนักรบนะคะแล้วก็นักร้องชื่อดังด้วยมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอีกร่วม100 คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สำนักงานองค์การสหประชาชาติในเมียนมาออกมาแสดงความกังวลแล้วก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วน Amnesty International ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการโจมตีทางอากาศโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายของกองทัพเมียนมาที่ทำให้พลเรือนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ควบคุมของกลุ่มติดอาวุธ ขณะที่รัฐบาลเมียนมายังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะคะ เหตุปะทะกันระหว่างกองกำลังปลดปล่อยรัฐคะฉิ่นกับกองทัพเมียนมาเกิดขึ้นเป็นประจำนานหลายสิบปีแล้วค่ะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากช่วงที่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อปีที่แล้วนะคะ นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าการโจมตีครั้งนี้อาจเป็นการแก้แค้นหรือว่าส่งสัญญาณเตือนจากกองทัพเมียนมาถึงกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในรัฐคะฉิ่นที่คอยสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธอื่นๆในประเทศซึ่งตั้งตัวขึ้นเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา โดยรายงานเหตุโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเพียง 3 วันนะคะก่อนที่กลุ่มรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศอาเซียนเนี่ยจะเปิดประชุมฉุกเฉินหารือเกี่ยวกับวิกฤตในเมียนมาซึ่งการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนก็จะจัดขึ้นเดือนหน้าและช่วงกลางเดือนนะคะ
ครับ
ใกล้นิดเดียวเหมือนกับ
อืม
ไม่หวั่นเกรงใดๆเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็มี ฉันทามติ 5 ประการข้อเรียกร้องเรื่องการ งดการใช้ความรุนแรงแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเมียนมารัฐบาลทหารก็ยังไม่ได้ทำตามแต่อย่างใด
อืม อ๋อ คือไม่ว่าจะเป็นการกดดันจากทางสหประชาชาติหรือว่าการกดดันจากประชาคมอาเซียนเองไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจของเขาเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าการประชุมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้เนี่ยนะก็ไม่มีการเชิญผู้นำทหารเมียนมาด้วย
ใช่ค่ะ
ครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเมียนมาจะเปิดปฏิบัติการในบริเวณจุดที่เป็นชายแดนนะครับอย่างที่รัฐคะฉิ่นที่คุณวินิษฐาบอกไป ก็มีพรมแดนที่ติดกับประเทศจีน
อืม
ติดกับรัฐฉานของเมียนมา ซึ่งรัฐฉานก็มีเมืองที่เป็นเมืองชายแดนสำคัญเหมือนกัน นอกจากรัฐคะฉิ่นเองก็มีรายงานเหมือนกันว่าถ้าเป็นรัฐกะเหรี่ยงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตากของเราก็มีปฏิบัติการคล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นคือหลายๆเมืองเนี่ยหลังจากที่ทหาร KNU เข้าไปยึดพื้นที่ได้ตอนนี้จะเห็นภาพของการส่งเครื่องบินรบมาเพื่อที่จะจัดการแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่เป็นไปได้หรือไม่ว่าตอนนี้ทหารเมียนมาเองอาจจะกำลังกังวลว่าถ้าหากมีการปิดพื้นที่บริเวณชายแดนทั้งจีนด้วยไทยด้วยเดี๋ยวมันอาจจะส่งผลเสียต่อเรื่องของการค้าในระยะยาวก็เลยพยายามที่จะทวงคืนพื้นที่ในส่วนนี้เข้ามาให้ได้มากที่สุดด้วยเหมือนกันยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับ